หนึ่งในลักษณะนิสัยที่ทำให้ชีวิตมีความสุขน้อยลง คือการเป็นคนที่มองหาเรื่องลบในทุกเรื่องที่ประสบในชีวิต ประหนึ่งว่าการเห็นด้านที่ไม่ดีเป็นค่าตั้งต้นในการมองทุกเรื่องบนหน้าแผ่นดิน คนประเภทนี้จะมีความสุขได้ยาก และทำให้บรรยากาศรอบข้างอึดอัดไม่มีความสุขไปด้วย ในความสัมพันธ์พวกเขาจะหาข้อติติง และไม่เห็นในความดีของคนที่ตนคลุกคลีด้วย พวกเขาจะมองว่าเรื่องนี้ก็ผิด เรื่องนั้นก็น่าขัดใจ จนทำให้การอยู่ร่วมไม่อาจทำให้สุขใจ พวกเขาจึงปลีกตนอยู่ลำพัง และเมื่ออยู่ลำพังพวกเขาก็คิดลบกับชีวิต กลด่าในความไม่เป็นไปตามหวัง ไม่รู้จักสรรเสริญอัลเลาะห์นอกจากยามสุขเท่านั้น เมื่อประสบเรื่องที่ตรงข้ามกัน พวกเขาก็คิดกับอัลเลาะห์ในแง่ไม่ดี ใครที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้ เขาเป็นคนที่กัดกินพลังงานของผู้คน และกัดกินความสุขตนด้วยทัศนคติที่มีในเรื่องดี เขายังมองเห็นแต่ความเลวร้าย และในเรื่องที่เลวร้ายเขาไม่สรรหามุมดีๆ แล้วจะมีความสุขมีความพอใจได้อย่างไร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นคนที่สรรเสริญอัลเลาะห์ในทุกสภาวะการ และมีรายงานว่าคนแรกๆที่จะเป็นชาวสวรรค์ คือคนที่สรรเสริญอัลเลาะห์ในวันที่สุข และวันที่ทุกข์ของชีวิต คิดดีให้เป็นเห็นด้านบวกของชีวิต และสรรเสริญอัลเลาะห์เสมอแม้ในวันที่ไม่ได้ดั่งใจ ทำเช่นนี้ได้ย่อมเป็นที่รักของคนอยู่ใกล้ และเป็นที่พอพระทัยของอัลเลาะห์มาน เนื้อหาบทความ คุณครูขนมปัง